ไอ้ผัวตัวดีของเรานะคะ เมื่อคืนเขาก็ได้ปลาช่อนมาไงเขาไปหาช่วงกลางคืนไงเขาได้มาเยอะเขาก็แช่ช่องฟิตไว้พอเราตื่นมาเราก็ไปเห็นไง ไอ้ผัวของเรามันบอกว่าวันนี้อ่ะมันอยากกินแบบ feel แบบว่าห่อเรียกว่าอะไรอ่ะ ผัวอยากกินแบบปลาเผาอะไรประมาณนั้นน่ะ เขาก็แบบ ลงมือปรุงเองเลยจ้าเพราะว่าเราอ่ะอุ่นแค่กับข้าวช่วงเย็นที่เรากินไม่หมดใช่ไหม เราก็ทำเผื่อเขาไงเอทำรอเขาใช่ปะกว่าเขาจะมาถึง เขาก็อยากกินแบบเมนูแบบเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยอะไรเงี้ยเออก็เข้าใจอยู่ แฟนเขาก็ทำให้กินเลย เราก็แบบ มาห่อให้เขาไงห่อแผ่นฟอยล์ใช่ไหมเขาเรียกแผ่นฟอยล์ใช่ปะเออ แฟนเขาขอเงินไปซื้อไงเมื่อเช้า feel แบบย่างเอา แบบปลาเผา feel ปลาเผาอะไรประมาณนั้นเออมันก็อร่อยดีนะ วันนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไรค่ะเหมือนเดิม อยู่แต่บ้าน ปวดหัวไมเกรนอีกละ ฝนก็ตกตลอดเลยนะวันเนี้ย ตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดจะไปไหนก็แบบลำบากอะ ปลายฝนต้นหนาวเนาะมันก็ประมาณนี้แหละ มีเรื่องจะบอกจ้า ดีใจมากๆเลย เป็ดออกไข่เยอะมาก มันยังออกแค่ตัวเดียวนะเนี่ย อีกสองตัวตัวแม่มันไม่ยอมฟักไงฟักแค่ตัวเดียวเป็ดอะ มีความสุขมากเลยเห็นไข่เป็ดเยอะ <laughs> ถือว่าประสบความสำเร็จในการเลี้ยงเป็ด happy สุดๆจ้าวันนี้ alert หน่อย กินข้าวเสร็จก็ เคลียร์บ้าน เคลียร์บ้านจัดบ้านวันนี้ จัดบ้านเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปบ้านแม่นะคะ จะไปดูหลานอีกรอบนึงว่ามันจะไปเล่นที่ไหนกลัวมันไปเล่นกับเพื่อนแบบไปทั่วอะไรเงี้ยมันก็เป็นห่วงเขาจะเปิดเทอมแล้วไง จะเปิดเทอมสองแล้ว ยังไม่ได้ไปดูหลานเลยว่ายังไง ยังไม่ได้ซื้อพวกอุปกรณ์การเรียนให้เขาเลย บอกแม่เมื่อวานไงว่าเออแม่ เตรียมไอ้ พารานนะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันแฟนหนูก็บอกว่าเกี่ยวข้าวแล้วไงอืมเพราะเราอ่ะจะแบ่งข้าวที่เราทำปีนี้เนี่ย จะเอาไปให้ ครอบครัวเราเนาะ ได้มีข้าวกินอะไรเงี้ย เราก็อยากให้แม่เราตาก อยากให้ยายตากข้าวอะไรเงี้ยคืออยากให้เขาแบบได้กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมที่เขาเคยเป็นแบบเนี้ยในอดีตเป็นชาวนาแบบว่าเวลาเกี่ยวข้าวเสร็จก็ได้ตาก feel แบบเนี้ยมันคือแบบมันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีข้าวตากไงเธอเข้าใจ feel นี้ปะ จริงๆเออโอเคฉันสามารถตากข้าวได้แล้วฉันก็เอาไปให้พ่อแม่ได้อะไรเออแต่ฉันก็อยากให้แบบว่าพ่อแม่ฉันแบบว่ามีโอกาสได้แบบ ปูผ้าลานแล้วก็เป็น feel ตากข้าวดูข้าวอะไรเงี้ย ไล่นกไล่ไก่อะไร feel นี้อยากให้เขาแบบมีกิจกรรมทำอะไรอย่างเงี้ย เอออยากให้แบบว่ารำลึกความหลัง แบบสมัยก่อนเนาะ แต่ปีหน้าก็ มีข่าวดีอยู่เพราะว่าแม่ย่าเขาจะเอานา ที่เป็นเอ่อนาของญาติ ของเรานะคะที่เป็นยายอีกคนนึงที่เป็นน้องสาวของยายเรานะแกจะเอามาจำนำให้ไง นาอยู่บ้านแม่เนาะ ก็คือถ้าพูดถึงนะนาผืนนี้นะมันเป็นนาของตาเราด้วยซ้ำไป แต่ว่าตาเราอ่ะเขา ให้ยายอ่ะแบ่งให้ น้องของยายไงทั้งสองคนอะไรเงี้ย แต่ก่อนมันสามสิบหกไร่ไงเขาก็แบ่งกัน คนละสิบ แต่ด้วยยายเป็นคนบุกเบิกไร่ไงไปบุกเบิกนาพูดผิดเขาก็เอาเยอะหน่อยอะไรเงี้ย ตอนนี้อาหารก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ กินเมนูนี้ก็เหมือนแบบตอนนี้มันกี่โมงแล้ว มันใกล้จะเที่ยงแล้วกินเช้าเที่ยงไปเลยค่ะรวบยอดกว่าจะได้กินเนาะใช้เวลาตัดต่อบวกกับการทำอาหารนานพอสมควรนะคะ